วันนี้จะพามากินร้านข้าวแกงที่ชาวคลองสามทุกคนต้องรู้จักนะครับร้านนี้ฮะแกง10บาทนะครับข้าว10บาทเหมือนกันตักได้ไม่อั้นนะ
10 บาท
ปริมาณ
อันนี้กำไรจากไหนนะฮะ
พี่ก็ยังไม่รู้ว่ากำไรพี่อยู่ที่ไหนแต่พี่รู้สึกว่าพี่ทำแล้วพี่รู้สึกโอเคพี่ให้หยิบได้ทุกอย่างไหมครับคิดว่าจะกินกันได้กี่ถ้วย
ได้มาแล้วนะฮะแกง10บาทนะฮะแกงนี่ตักมา21อย่างเลยอย่างละแค่10บาททั้งหมดเลยนะหมดเนี่ยแค่210บาทเท่านั้นถูกมากถูกมาก ครีมมี่มากมัน ไข่ข้นครีมมี่อ่ะ
โห มีความหอมมันคล้ายกินแบบกึ่งผัดพริกแกงกึ่งผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยเนื้อนุ่มมาก อันนี้เป็นพะแนงหมูล้วนนะนี่ให้หมูเยอะนะ10บาท พะแนงดี
อ๋อเป็นคากิด้วย อร่อยด้วยถูกด้วย
พอเราเห็นเป็นร้านข้าวแกง10บาทอย่างเงี้ยบางทีก็จะคิดนะรสชาติมันอาจจะแบบธรรมดาธรรมดาเด็กๆหน่อยจืดๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือปรุงออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลย
ใช่
วันนี้จะพามากินร้านข้าวแกงที่ชาวคลองสามทุกคนต้องรู้จักนะครับร้านนี้ฮะแกง10บาทนะข้าว10บาทเหมือนกันตักได้ไม่อั้นนะข้าวทุกอย่างคือ10บาทหมดเลย
ต้องเข้าไปดูนะฮะว่า10บาทเราจะได้คุ้มค่าขนาดไหน
สาเหตุที่ผมรู้จักร้านนี้นะผมนั่งแท็กซี่มาแถวเนี้ย3รอบแท็กซี่ทุกคนบอกเลยร้านเนี้ยแนะนำให้มาถ่ายอยากให้เข้ามาถ่ายร้านนี้ดีจริงเข้าไปดูกันดีกว่าครับไปลุย
เอ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมคุณนั่งแท็กซี่มาแถวนี้บ่อย
มาหาเพื่อน
มาเพื่อน
มาหาเพื่อน
โอเคเข้าไปด้านในกัน
โอเคมาเนี่ยเข้ามาถึงกับข้าวเขาจะแบบเพียบเลยนะอันไหนพี่เจ้าของร้านครับ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับโอ้ยยังสาว
อันไหนแบบนี้คือ10บาทหมดเลยอะครับ
10 บาททุกอย่างเลยค่ะถ้วยละ 10 บาททุกอย่าง
หรอ มีกี่อย่างอะครับ
วันหนึ่งจะขึ้นเมนูประมาณ20 กว่าอย่างค่ะโดยประมาณใช่ทุกวัน
20 กว่าอย่าง หมดทุกวันไหม
หมดทุกวันไหมมีบางอย่าง
บางอย่างเหลือ
แล้วแต่ใช่ค่ะอยู่ที่ว่าปริมาณที่พี่ทำเยอะทำน้อยทำมากด้วย
อืม
อย่างที่เห็นวันนี้น้องอาจจะมาช้านิดหนึ่งนะครับก็จะหมดเร็วช่วงเช้าเนี่ยส่วนมากที่จะหมดเร็วเป็นเพราะว่าซื้อกลับบ้านเป็นใส่ถุงมาค่ะกลับบ้าน
ใส่ถุงว่า10 บาทนะครับ
ใส่ถุงจะเป็นจาก20ค่ะ
แต่ปริมาณก็จะเยอะหน่อย
เป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเหมือน2อย่าง2ถ้วยเป็น20 บาท
นี่ครับ10บาท นี่ก็จะได้ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นพะแนงหมูเยอะนะจริงๆ
ใช่ค่ะพะแนงเป็นหมูเลยนะคะเป็นหมูปริมาณ
10 บาท
อันนี้กำไรจากไหนเนี่ยฮะ
กำไร
อืม
จากใจเลยครับตอนนี้บอกเลยว่าส่วนหนึ่งก็คืออยากให้คนได้ทานอาหารจริงๆนะครับ
ไปนี่เป็นหน่อไม้ระวังตา อีกอันนึง
พี่ก็ยังไม่รู้ว่ากำไรพี่อยู่ที่ไหนแต่พี่รู้สึกว่าพี่ทำแล้วพี่รู้สึกโอเค
ยัง
ยังรู้สึกว่าโอเค
อยู่ได้ด้วย แล้วเห็นว่ามีกะเพราถาดด้วยเป็นไงฮะ
ตอนนี้มีกะเพราถาดค่ะจะเป็นกะเพราถาดแบบว่าสั่งทำให้เลยนะคะจะเป็นหมูไก่เครื่องในเนื้อ50 บาทเติมข้าวไม่อั้น
50 บาทแค่นั้นเติมข้าวได้ไม่อั้นด้วย50บาทเติมข้าวไม่
เติมข้าวไม่อั้น
ใช่พี่ให้หยิบได้ทุกอย่างเลยครับคิดว่าจะกินกันได้กี่ถ้วยอันไหนที่ตักขึ้นมาบนถ้วยอาจจะไม่ได้ร้อนเลยพี่จะมีบริการเป็นเวฟไมโครเวฟนะคะ
อั้น ไมโครเวฟให้ด้วย
อุ่นร้อนให้เลยนะคะ
ครับ
ลูกค้าสามารถอุ่นเองได้เลยเนาะ
พ่อค้าแม่ค้าที่จริงใจของแท้ของแท้เลยนะลองหยิบไปกินทุกอย่างเลยได้ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเอาแกงไปทานก่อนนะ
ครับขอบคุณครับ กำไรตรงไหนวะเนี่ยหาเลี้ยงแม่ง
พี่ก็ว่าอยู่ว่าหน้าคุณพี่เลยตัวจริงไม่ดีกว่าไงตัวจริงน้องน่ารักกว่า
อ๋อ ขอบคุณมากครับชอบมากเลยประโยคอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่จะให้ไปนี่ต่อพอเสร็จตรงนี้เราไปคลินิกพี่ดีกว่า
คลินิก
คลินิกอะไรครับ
ไปเสริมหล่อให้เลยเดี๋ยวพี่เสริมหล่อคลินิกให้หน่อย
โบท็อก10 บาทไหมฮะ
โบท็อก10 บาท
โบท็อก
ไปกัน
ฟิลเลอร์10 บาทโบท็อก10 บาททุกอย่าง10 บาทเติมได้ไม่อั้น
ได้มาแล้วนะฮะแกง10 บาทนะฮะแกงนี่ตักมา21อย่างเลยอย่างละแค่10 บาททั้งหมดเลยนะหมดเนี่ยแค่210 บาทเท่านั้นถูกมากถูกมาก
คือถูกมากเราข้าว10 บาทแล้วตักเติมได้ไม่อั้นด้วย
ครับผม
คือมาร้านนี้ไม่อิ่มไม่จุกไม่ให้กลับจริงๆส่วนนี้นะฮะกะเพรานะฮะกะเพราถาดอันนี้ให้ถ่ายเท่าไหร่
ว่าอย่างเงี้ยขาย60-70แบบเป็นกะเพราเนื้อด้วยนะ
กะเพราเนื้อถาดนี้แค่50 บาทเติมข้าวได้ไม่อั้นด้วยเพราะฉะนั้นเราจะกินนี่แหละกะเพราก่อนแล้วก็เอาถาดเนี่ยไปตักข้าวมากินกับอันนี้อันนึง
ข้าว
เรียกว่าถูกมาก
เดี๋ยวกินกะเพราเสร็จกินแกง21อย่างอย่างนี้ไม่จุกแย่มัน
เฮ้ยคือจุกไม่เป็นไรครับผมมีตัวช่วยสำหรับนักกินแบบเราหรือคนปกติก็กินได้นะตัวนี้ฮะเบลสิดฟอร์ดฮะตัวนี้นะเป็นยาลดกรดแล้วก็เคลือบแผลในกระเพาะอาหารนะลดอาการจุกเสียดอะไรพวกนี้นั่นเฟ้อกินเผ็ดกินอะไรก็ได้ที่สำคัญตัวนี้รสชาติดีด้วยแล้วตัวนี้มันมีสรรพคุณออกฤทธิ์เร็วใน5 นาทีคืออันนี้ไม่ต้องกินหลังอาหารกินก่อนอาหารก็ได้หลังอาหารก็ได้เพราะฉะนั้นเรากินก่อนอาหารเลยเขาเรียกว่าดักไว้ก่อน
เฮ้ยที่จริงนักกินจุอ่ะปัญหาคือจุกเสียดนี่คือบ่อยมาก
อันนี้เรียกว่าเป็นตัวช่วยในการกินได้เลย โหอร่อยจริงเรียกว่าไม่เปลืองเลย เป็นไงแบ่งเสื้อกินด้วย
อร่อย
แล้วก็ตัวนี้หาซื้อได้ง่ายมากนะครับที่เซเว่นทุกสาขาแล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศนะฮะ มาเริ่มกินกันเลยเด้อ
โอเคเคลือบกระเพาะเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นพริกน้ำปลาเน้นๆจริงๆผมชอบไข่ดาวมากกว่าแต่ว่าผมอยากโชว์หน้าตาไข่ข้นอยากรู้ว่าเขาจะทำออกมาได้น่ากินไหม
ผมขอลองตักนิดเดียวพอ
โอเค
<laughs> ขโมยกิน ครีมมี่มากมัน ไข่ข้นครีมมี่อ่ะ
โอ้
แล้วกะเพราให้เยอะ
กะเพราให้เยอะเรารสชาติดีมาก
แล้วคือข้าวเติมได้ไม่อั้นนะ แต่นานเนี้ยคือกับเยอะข้าวเยอะ
เฮ้ยโป้งเราที่สำคัญนะโป้งพี่เขาดีกรีไม่ธรรมดานะ เป็นหมอนะคนผู้หญิงเลยนะเขาเป็นหมอนะแล้วมีคลินิกศัลยกรรมมีคลินิกเสริมความงามด้วยอยู่ที่รัชดา
ก็เลยใจดีไงคือเขาเป็นหมอใจดี เฮ้ยกะเพราใส่ใบมะกรูดด้วย
มีความหอมมันคล้ายกินแบบกึ่งผัดพริกแกงกึ่งผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยมาก
ตอนผมอะเดี๋ยวข้าวไปกินกับกะเพราอย่างอื่นได้ด้วย จริงว่ะกะเพรา ใช่ปะ อร่อยมากเลย
ขออนุญาต
โป้งตำข้าวตำมาเผื่อด้วยเลย
นี่
ข้าวมาแบ่งดิ
ไม่ ตักมานะฮะอันนี้ตักได้ไม่อั้น 10 บาทคือตักได้ไม่อั้น
อันนี้คือ 10บาท 10 บาท มาตะกี้กะเพราอร่อยมากนะต้องมาดูของฝั่งข้าวแกงว่าจะอร่อยเหมือนฝั่งกะเพราไหม
อันนี้คือสามารถไปอุ่นร้อนได้ด้วย
ใช่
เพื่อไข่ตุ๋นเนื้อดูดีมากอ่ะ
เนื้อนุ่มมาก
เนื้อเนียนแบบเรารสชาติดีด้วยหอม
ต่อไปบ้องผัดพริกหยวก
เป็นเครื่องในไก่
เครื่องในไก่ผัดพริกหยวกคนละครึ่งนั้น
10 บาทก็ได้เยอะนะ อร่อย
ขึ้นหน่อยดี
รสชาติที่ใช่ เราเครื่องในสด
อันนี้เป็นพะแนงหมูล้วนนะนี่ให้หมูเยอะนะ10 บาท อันนี้เป็นผัดผักกาดดองนะบ้องโหอันนี้เยอะ
อืม
พะแนงดี
ก็มีหวานนะแต่ไม่หวานมากแล้วหมูเขาก็คือนุ่มมาก ผักกาดดองก็ทั่วไป ธรรมดาฮะ
กินได้
อันนี้ผมเผยหยิบมาซ้ำผัดผักกาดดองใส่ไป คนละครึ่งให้มันใส่นะ
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยนี่ค่อยบอก
อันนี้เป็นแกงไก่หน่อไม้ โอ้ยอันนี้เยอะอันนี้เยอะ
นี่เยอะน่ากิน เมื่อกี้จูดี้ก็กินอันนี้ไป
ลาบมา หรอ อร่อยเหรอ เฮ้ยอร่อยจริง ผมชอบ
เฮ้ยอร่อย
จัดจ้านนะ จริงๆผมตกใจนะตอนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นมีคลินิกเป็นของตัวเองมั้งแล้วทำไมมีคลินิกครับเป็นอะไรเป็นหมอแล้วมีคลินิกเสริมความงาม
เพราะว่าสวยจัง
นี่ครับพะโล้ให้หมูมาอย่างงี้เดี๋ยวผมหั่นครึ่งให้แล้ว ใหญ่กว่าหมูปิ้ง อันนี้
อ๋อเป็นคากิด้วย
เฮ้ยเมนูนี้ดีอ่ะ
อร่อย
จูใหม่ถ้วย
คุณก็กินไป20แล้วมั้ง50แล้วมั้งข้าวอย่างเดียวอ่ะ
อากาศไม่กินแล้วมื้อเย็น อยู่ยาว2 วันอย่างเงี้ย
ขาหมูมาแบ่งกัน
ได้
ตอนนี้เราตักมากี่
มา2 ชิ้นพอดี
ตอนนี้เราตักมากลายเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย23อย่างแล้วเนี่ย พอเราเพิ่มมาอย่างเพิ่มมาอีก2อย่างเนาะ
เอาน้ำหน่อยหนึ่งไหม
ได้ครับ ได้มา
คือเปื่อยดีมากเลยนะ ใช่ ต้มมะระ10 บาท1ลูก ผมเคยไปกินบางที่โอ้โหถ้วยหนึ่ง30ได้ลูกเดียวอย่างเงี้ยโกรธเลยอ่ะ
ไส้เป็นไส้หมูสับวุ้นเส้น เวฟมากินร้อนๆนี่คือแบบดีมากมันเวฟได้ไง
อันนี้ครับเป็นซี่โครงหมูกระเทียมนะฮะนี่ให้2 ชิ้นเลย
โหให้ชิ้นนี้ใหญ่
ไหนลองกินดิ จะมีความต้องแทะแต่ว่าแทะไม่ยาก
นุ่มอยู่
ต่อไปเป็นเมนูผัดผักนะ10 บาทอ้าวครึ่งยัง
เขามีหมูสับด้วยนะ ข้างในผัดผักบุ้งอ่ะ อร่อยด้วยถูกด้วย
พอเราเห็นเป็นร้านข้าวแกง10 บาทอย่างเงี้ยบางทีก็จะคิดนะรสชาติมันอาจจะแบบธรรมดาธรรมดาเด็กๆหน่อยจืดๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือปรุงออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลย
ใช่ เนี่ยนะแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนะ10
มา
บาทให้เยอะนะ
ใช่ป่ะนั่นก่อน อันนี้ก็จะหวานไม่มากหอมๆ
รสเขาไม่โดดนะรสไม่จัดเกินไม่เผ็ดเกิน
อันนี้เป็นต้มข่าบ้อง
ต้มข่าไก่ตักก่อนเลย
มา เฮ้ยเปรี้ยวแซ่บ ข้ามมาน้ำพริกบ้างไหม
เริ่มหยุดแล้ว
เฮ้ยอันนี้เป็นน้ำพริกกะปิ
ครึ่งคนละครึ่งไหม ครึ่งคลุกข้าวได้นะ
น้ำพริกกะปิ
ตัก อันนี้คือน้ำพริกกะปิเหรอ
อันนี้น่าจะปลาทู
เหมือนหล่นมะ
หลน
กินกับหมูยอข้าวคลุกน้ำพริกกินกับหมูยอ
หมูยอ10 บาทนะนี่ให้ดูปริมาณ
หลายแผ่น อันนี้เจริญอาหารมากข้าวคลุกน้ำพริกกินกับพวกหมูยอเนี่ย ทอดมันก่อนนะ
มา
ของแห้งๆอุ้ยทอดมัน10 บาท3 ชิ้นชิ้นใหญ่ด้วย
แซ่บอยู่นะขอครึ่งนึงเลยอร่อย พริกแกงเผ็ด ไม่หวานเลย
พริกแกงหอม
นะถามได้ไหมกินพริกเยอะๆแสบพอไหมแสบครับแต่ว่าวันนี้ผมมีตัวช่วยครับเบลติฟอร์ครับตัวนี้ช่วยเคลือบกระเพาะลดกรดในกระเพาะนะครับช่วยบรรเทาอาการจุกเสียดแล้วก็บรรเทาอาการแผลในกระเพาะอาหารด้วย
ครับใช่
กินก่อนอาหารหลังอาหารได้เลยรสชาติดีด้วยถ้าอยากได้แบบนี้ซื้อที่ไหนโป้ง
เซเว่นอีเลฟเว่นฮะ
แล้วก็ร้านขายยาชั้นนำด้วยครับเอาให้ครบ ข้าวหมดตักเผื่อด้วย
ดู
โป้งแกงปลาดุกหน่อไม้ดองนี่ดูปลาดุก
เฮ้ยในนี้ก็มี
ผมเอาเนื้อมาแล้วคุณเอาก้างมาแทน
เฮ้ยมีเนื้อแล้ว
โอเค
นี่เนื้อเยอะนะ
มีใส่
แบ่งกันยุติธรรมนะ คุณกินเนื้อผมกินกั้ง มีกลิ่นของหน่อไม้แล้วกลิ่นของปลาดุกลงไปในแกง
จริงผมเป็นคนชอบกินปลาดุกมากเลยนะ
อันนี้แกงเขียวหวาน ลูกชิ้นเหมือนเดิมอ๋อตักมาซ้ำ
หยิบมาซ้ำเหตุผลเดียวที่ผมมาคลองสามเลยนะ
กุนเชียงมากินคู่ด้วย
คือร้านนี้เหรอเปล่าคือผู้หญิงไม่ใช่ครับก็คือร้านนี้แหละครับ ที่กินคู่กุนเชียงด้วยนะ
ของทอดของเนี่ยคือทอดไม่อมน้ำมันสักอย่างเลย
คุณต้องไปดูตะกิวหลังร้านเขาก่อนเดี๋ยวให้ขึ้นพี่บอลขึ้น insert ตอนผัดกะเพราอีกรอบตอนนี้ไปดูตะกิวเขาก่อนเขาต้องทำหลังคาสูงอ่ะแล้วห้ามทำเป็นไม้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวติดไฟลามหมดอ่ะ
อันนี้เป็นผัดหน่อไม้ให้ดูหน้าตา
เนี่ยเมนูนะผมอยากกิน ผมเล็งไว้ตั้งแต่ตอนตักแล้วดันมาได้กินอันสุดท้ายไม่เป็นไร แล้วติดูจัดจ้านมากผัดหน่อไม้ที่เนี่ย
พวกเครื่องผักอะไรครบเลย อร่อยมาก
อืมอืม
10 บาทเติมไม่อั้นเลย
อันนี้เป็นแกงเขียวหวานไก่นะฮะเป็นไก่ล้วนไม่มีลูกชิ้นนะ
อืม อืม ดูเอาน้ำพริกกะปิพี่ช่วยดิ
มาราดข้าวไป
ไปขอเพิ่มข้าวอีกช้อนนึง
เอามาให้มันคลุกแบบ balance มันเข้ากันมากนะของทอดกับข้าวคลุกน้ำพริกเนี่ย
อืมอืมอืม
ตอนเด็กๆอ่ะแม่ชอบทำให้กินบ่อยมากข้าวคลุกน้ำพริกแล้วแบบทอดหมูไว้2-3 ชิ้นก็พอ
อืมอืม
กินได้ประหยัดด้วย
อืม โอเค
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย คำสุดท้ายเป็นโอปป้า
เอาจากแบบเดิมเหมือนเซ็ตไหม
พอแล้ว
ไม่พอแล้ว
พอแล้วฮะ
คือหมูอยากยกซดเลยนะมันอร่อย
มันดับกลิ่นปากด้วยไง <coughs> เมื่อกี้กินไปทั้งน้ำพริกทั้งอะไรเนี่ยมันจะมีความหอมมิ้นท์
ที่สำคัญตัวนี้ไม่มีน้ำตาลด้วยนะครับเป็นหวานจากสารให้ความหวานตัวอื่น
ครับผม
ก็ฝากด้วยนะครับร้านเฮียหม่ำแกง10บาทนะครับคลองสามมาร้านนี้รสชาติอะไรผมบอกเลยว่าผ่าน นอกจากตัวข้าวแกงแล้วอีกอย่างนึงที่ผมชอบมากคือกะเพราของเขาเป็นกะเพราแบบเด็ดเผ็ดแห้งในราคาแค่50บาทเติมข้าวได้ไม่อั้นด้วย
พิกัดของร้านนี้นะฮะอยู่ที่คลองสามนะฮะมาโดนกันได้ฮะ
เบลติฟอร์ดนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยของนักกินอย่างเรามากหรือคนปกติก็กินได้นะช่วยลดอาการจุกเสียดแน่นท้องนะฮะช่วยเคลือบแผลในกระเพาะอาหารลดกรดในกระเพาะอาหารตัวนี้รสชาติอร่อยด้วยหาซื้อง่ายมากเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาแล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปครับ
อิ่มมาก
<laughs> อิ่มมากถูกมากอร่อยมาก
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ